สวัสดีค่ะ เข้าครัวทำกินง่ายๆกับยายไกลบ้านนะคะ เมนูกับข้าวของยายวันนี้นะคะ ต้มมะระผักกาดดองค่ะ มะระยายควักไส้ออกแล้วนะคะ ล้างทำความสะอาดแล้วนะคะ แล้วก็จะมีผักกาดดองค่ะ ยายก็จะหั่นเป็นชิ้นๆแล้วนะคะ ผักกาดดองใส่ไส้หมูนะคะ ไส้ใหญ่ ยายล้างทำความสะอาดแล้วนะคะ ขยำเกลือหลายๆรอบนะคะ แล้วก็มาล้างน้ำมะนาวเป็นรอบสุดท้ายค่ะ ขยำจนมันสะอาดนะคะ แล้วมันก็จะไม่มีกลิ่นคาวค่ะ ไม่มีกลิ่นเหม็นนะคะ อันนี้ก็จะเป็นพริกไทยกระเทียมรากผักชีค่ะ ยายทุบเอานะคะ เดี๋ยวเราไปต้มกันเลยค่ะ ใส่รากผักชีกระเทียมพริกไทยลงไปนะคะ ใส่ไส้หมูนะคะ ใส่ไส้หมูลงไป ตามด้วยผักกาดดองค่ะ ตามด้วยมะระนะคะ ยายใส่มะระลงไปเลยค่ะ ใส่ไปเลย ยายใส่คนอไปนะคะ เพิ่มความหอมอร่อยด้วยคนอนะคะ ซีอิ๊วขาวค่ะ ทีนี้เราก็ตุ๋นไปเรื่อยๆนะคะ จนกว่าผักหมูของเราจะเปื่อยนะคะ จะสุก เดี๋ยวเราค่อยมาดูอีกทีตอนสุกนะคะ มะระเราก็สุกแล้วนะคะ เปื่อยได้ที่แล้วค่ะ ตักเสิร์ฟเลยค่ะ